จะหาสามีฝรั่งต้องอาศัยอุปกรณ์ด้วยนะคะไอ้อุปกรณ์อะไรน่ะล่ะคะ เดี๋ยวอุ้มจะบอกให้นะ มีไม่กี่อย่างหรอกค่ะ อุปกรณ์ของเราในการหาแฟนหรือสามีฝรั่ง ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ที่อุ้มจะบอกคือโทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ ที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วอย่างที่สองเลยนะคะ นอกจากมือถือแล้ว เราจะต้องมีแอปพลิเคชันหาคู่ในนั้นนะคะ อ่า อุ้มจะโชว์ให้ดูเนาะ แล้วก็อย่างที่สามคือ อ่า แอปพลิเคชันที่เราไว้สำหรับพูดคุยกันนอกเว็บนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปมีอะไรอีกอันหนึ่ง YouTube มี YouTube ไว้ฝึกภาษาฟังพูดออกเสียง อย่างที่สี่นะคะ ขาดไม่ได้เลย Small Talk นะคะ Small Talk นี่สำคัญมากนะคะ สำคัญนะคะ อย่ามองข้าม Small Talk ไปนะคะ Small Talk ของคุณจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เนาะ หรือจะเป็นแบบนี้ มันก็มีเยอะ มีเยอะนะคะ ก็ได้ ทำไมต้องมี small talk เพราะเวลาที่เราคุยกัน เปิดกล้องกัน บางครั้งเราไม่ได้อยู่ที่บ้าน เรากำลังเดินทาง อยู่ในรถโดยสาร อยู่ใน บี ที เอส อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ อยู่ในท้องไร่ท้องนา มาหรือว่ามือเนี่ยไม่ว่างที่จะต้องถือกล้อง แล้วก็ small talk ใส่หูไปซะ เพื่อที่จะได้ฟังเสียงเขาได้ชัดเจนขึ้น แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นได้ยินประโยคสนทนาของเรากับเขา อุ้มเคยนะคะ ผู้หญิงคุยกับฝรั่ง เปิดกล้องใน Airport Link คือรู้หมดเลยว่าคุยกันเรื่องอะไร คือไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่รู้กันแน่ เพราะฉะนั้นอุ้มก็อยากที่จะเอามาแบ่งปันว่า Small Talk โคตรสำคัญเลยนะคะ อันละร้อยบาทหรือห้าสิบเก้าบาทก็มีขายนะคะ ไม่จำเป็นต้องแพง แต่ขอให้มี เพื่อที่ว่าเราจะได้ยินเสียงเขาชัดมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันคนอื่นได้ยินการสนทนาของเรา เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ มันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นได้ยินมานะคะ บางคนชอบก็มี อืมผู้หญิงคนนี้คุยกับฝรั่งก็ดีนะ บางคนไม่ชอบก็เยอะอุ๊ยนี่คุยไม่มีมารยาทเลย เสียงดังขนาดนั้นน่ะ ไม่ต้องบอกแล้วคุยเรื่องอะไรกูได้ยินหมดแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น รู้จัก save ตัวเองให้มั่น รู้จัก save ตัวเองนะคะ อ่า ไม่มีอะไรมากเลยเห็นไหมอ่ะผมจะช่วยให้ดู YouTube นะคะแอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชัน Skype เว็บหาคู่เว็บเว็บหาคู่คุณจะมีกี่เว็บก็แล้วแต่นะคะ ก็โหลดไว้บางคน memory เต็มไม่สามารถโหลดได้ก็ใช้เว็บเบราว์เซอร์เว็บเบราว์เซอร์คืออะไร เว็บเบราว์เซอร์ก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะเนี่ยเนี่ยที่กดเข้าไป นะคะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อเว็บเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์ชื่อเว็บไปนะอุ้มจะลองนะ ใช้เว็บเบราว์เซอร์พิมพ์ชื่อเว็บก็จะขึ้นมา ก็กดคลิกเข้าไป แค่นี้เองค่ะ มันไม่ได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้น การหาแฟน การหาสามีฝรั่งเราจะต้องรู้จักการเรียนรู้นะคะ วิธีนี้อาจจะไม่ใช่วิธีใหม่ๆ แต่ก็อยากที่จะมา แบ่งปันกันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ย ไปทำให้มันดีที่สุดนะคะ อุ้มเนี่ยอุ้มจะติด small talk ตลอดนะ เพราะว่าอะไรไม่ได้อยากให้คนอื่นเขา รู้ในสิ่งที่เราพูดว่าเราพูดกับใครคุยเรื่องอะไรประเด็นอะไรกันบ้าง อุ้มจะมีอุ้มจะมี small talk อยู่หลายเส้นอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญนะ อย่ามองข้ามนะคะอ่าเพราะฉะนั้น ไม่ได้มีอะไรอะไร โอ้ยตื่นเต้น นะไม่ได้มีอะไรยากเลยสำหรับการเรียนรู้ค่อยๆรู้ไป ไม่ต้องคิดว่าอุ้ยฉันเก่งแล้วไม่ต้องมาสอนฉันหรอก ก็ดูหน่อยเถอะ เผื่ออะไรที่มันยังไม่มีนะโปรด please นะคะ โอเค ก็ฝากนะคะ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องมาดามอุ้ม ยี่สิบสาม Channel เพื่ออุ้มที่จะ ได้ทำคลิปที่เป็นประโยชน์ มีสาระสำหรับสายฝรั่งได้ให้ดูได้ให้ขำๆกันอีกนะคะ ต่อไป แล้วก็มีคำถามฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อุ้มจะมาตอบคำถามของคุณ หวังว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์ของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะอ้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ